เดินผ่นพี่ตรงมีไหว้หพระก,กันกันอารังสม,มาสัมพุทโทพภะควาพุทังภะควันตังอภิวาเทมิสวาฆาโตภะควาตาตัมโมธรรมนงมมะสัมมิสุปฏิปนโนภะควโตสาวกาสังโคสังขังนัมามิหันรามายังพุทธะภะควโตบุพกานมกะเรังกระมาเส นะโมตาาัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาาัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตาาัตตสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทปตสาบิดตรงสนใจอ่านพระสูตรไหมค่ะ<า>ยาวนิดหนึ่งนาะพระสูตรนี้ชื่อ บุคลาสูตรเป็นเช่นครับตติวัตที่สามบุคละบุคละสูตรตตที่หนึ่งข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระเชตวันอารามของท่านอนาถบินทิกะเอตถีเขตพระนครสาวัตถีฟังนั้นแล พระเจ้าเปรตที่โกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วทรงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ประทับนั่งณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับเท้าเธอผู้ประทับนั่งณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งว่าดูก่อนมหาบาพิษบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกบุคคลสี่จำพวกเป็นฉน บุคคลสี่จำพวกคือบุคคลผู right ้มืดแล้วม ala <c noir> şey ืดต่อไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไปจำพวกหนึ่งบุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปจำพวกหนึ่งดูกรมหาบอพิษ ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไปดูกรณหาบออพิษบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดมาภายหลังในตระกูลต่ำอันต่ำคือในตระกูลจันทานในตระกูลช่างจักสารในตระกูลพลานในตระกูลช่างรถหรือในตระกูลคนเทอยากเยื่อซึ่งขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาหารน้อย มีฝีมือมีอาชีพฝืดเครื่องเป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยากและเขาเป็นคนที่มีผิวพรันซามไม่น่าดูไม่น่าชมเป็นคนเล็กแคะมีอมีอาพาธมากเป็นคนเสียจักสุเป็นง่อยเป็นคนกระจอกหรือเป็นเปรี้ยมมักหาข้าวน้ำผ้านุ่งหม่ม ยวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องรูปไหล่ที่นอนที่อยู่เครื่องประทีปไม่ครได้เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจขันเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วคนกระจอกคือคำอธิบายเดินขาขายเเยกข,นขันตายไปก็ขเข้าถึงตอนแร้ขันตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุติ ทุกขติวินิบาตนรกดูกรมหาบพิษบุรุษพึงไปจากความมืดทึบสู่ความมืดทุึบหรือพึงไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัวหรือพึงไปจากโลหิตอันมีมนทินสู่โลหิตอันมีมนทินฉันใดดูกรมหาบพิษตถาคตกล่าวว่าบุคคลน,นี้มีอุปมยฉันนั้นดูกรมหาบพิษ อย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วคงมืดต่อไปดูกรมหาบอพิษก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปดูกรมหาบอพิษบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำซามหรือในตระกูลจันทานในตระกูลช่างจักสารในตระกูลพานในตระกูลช่างรถ หรือในตระกูลคนเทอยากเยื่อขัดสนมีข้าวน้ำโภชนาอาหารน้อยมีอาชีพฝืดเครื่องเป็นตระกูลที่หาอาหารและผ้านุ่งห่มได้โดยยากและเขาเป็นคนมีผิวพรนธ์ซามไม่ได้ดูไม่น่าชมเป็นคนเล็กแคระเป็นคนมีอาพาธมากเป็นคนเสียจักสุเป็นคนง่อยเป็นคนกระจอกหรือเป็นคนเปรีย้ย มักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้และของหอมเครื่องรูปไลายที่นอนที่อยู่และเครื่องประทีปไม่ใครได้แม้กระนั้นเขาก็ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วครั้นตายไปย่อมถึงเข้าถึงสุขติโลกสวรรค์ดูกรมหาวพิษ บุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บันลังหรือพึงขึ้นจากบันลังสู่หลังม้าหรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้างหรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราศาท์แม้ฉันใดดูกรมหาบาพิษตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูกรมหาบาพิษอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป ดูกรมหาบพิษก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไปดูกรมหาบอพิษบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูงคือในตระกูลขัตติยะมหาศาลในตระกูลพราหมณ์มหาศาลหรือในตระกูลขหบดีมหาศาลมัง่งคั่งมีทรัพมาก มีโภคทรัพย์มีโภคสมบัติมากมีทองและเงินเหลือล้นมีของใช้หน้าปลื้มใจเหลือล้นมีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือและเขาเป็นคนมีรูปงามน่าดูชมน่าดูน่าชมประกอบด้วยความงามแห่งผิวเป็นเยี่ยมมักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้และของหอมเครื่องรูปไรที่นอนที่อยู่ และเครื่องปฏิบได้สะดวกแต่เขากับประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจแล้วครั้นตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุกคติวินิบาตนรกดุกรมหาบอพิษบุคคลลงจากประสาทสู่คอช้างหรือลงจากคอช้างสู่หลังมา้าหรือลงจากหลังม้าสู่บันลังหรือลงจากบันลังสู่พื้นดิน หรือลงจากพื้นดินไปสู่ที่มืดแม้ฉันใดดูกรมหาบอพิษตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้นดูกรมหาบอพิษอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไปดูกรมหาบอพิษก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปดูกรมหาบอพิษ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเกิดมาภายหลังในตระกูลสูงคือในตระกูลขัตติยะมหาศาลในตระกูลพราหม์มหาศาลหรือในตระกูลท่าบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากมีทองและเงินเหลือมีล้นเหลือมีของใช้หน้าปลื้มใจล้นเหลือมีทรัพย์คือข้าวเปลือกล้นเหลือและเขาเป็น คนมีรูปสวยหน้าดูหน้าชมประกอบด้วยความงามแห่งผิวเป็นเยี่ยมมักหาน้ามักหาข้าวน้ำผ้ายวดยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูกไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องประทีปได้สะดวกเขาย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจแล้ว ชันตายไปย,ย,ย่อมเข้าถึงสุปติโลกสวรรค์ดูกรมหาบอพิษบุคคลพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังมา้าหรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้างหรือพึงเข้าไปด้วยดีจากปร,สา,สปราสาทสู่ปราศาสแม้ฉันใดดูกรมหาบอพิษตรขาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น ดูกรมหาบอพิษอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปดูกรมหาบอพิษบุคคลสี่จำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกดังนี้พระผู้มีพระภาคผู้พระผู้สุขตะตะสดาส,สดาขันตัดสุขสดาขันตัดไวยากรณ์สิตนี้ จบลงแล้วจึงได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปนี้อีกว่าดูกรมหาบาพิษบุรุษเห็นใจไม่มีศรัทธาเป็นคนตรนีเหนียวแน่นมีความดำบริชั่วเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเอือเ้อเฟื้อย่อมดา่าย่อมบริพาสสมณนะหรือพรามณ์หรือว่านิพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์ เป็นคนมักขึงเครียดย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนขอดูกรมหาบาพิษผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราชคนเช่นนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันร้ายแรงนี้ชื่อว่าผู้มืดแล้วคงมืดต่อไปดูกรมหาบาพิษบุรุษบางคนเป็นคนเข็นใจ แต่เป็นคนมีศรัทธาไม่มีความตนีเขามีความดำริประเสริฐมีใจไม่ฟุ้งซ้านย่อมให้ทานย่อมลุกรับสมณะหรือพราหมณ์หรือวันนิพกอื่นๆย่อมสำเนียกในจัญญาอันเรียบร้อยไม่ห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอจุกรมหาบาพิษผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราชคนเช่นนี้ เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงไตรทิพสถานนี้ชื่อว่าผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไปดูกรมหาบพิษบุรุษบางคนที่หากจะมั่งมีแต่ไม่มีศรัทธาเป็นคนมีความตรณีเหนียวแน่นมีความดําริชั่วเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีความเอือเ้อเฟื้อย่อมด่าย่อมบริพาสมณนะ หรือตามหรือวันนภพกอื่นๆเขาเป็นคนไม่มีประโยชน์เป็นคนมักขึงเครียดย่อมห้ามคนที่กำลังจะให้โภชนาหารแก่คนที่ขอดูกอนมหาบอพิษผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราชคนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงนรกอันร้ายแรงนี่ชื่อว่าผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป ดุกามหาบาพิธบุรุษบางคนซึ่งหากจะมั่งมีก็เป็นคนมีศรัทธาไม่มีความตรนิเขามีความดำริประเสริฐมีใจไม่คุ้งซ้านย่อมให้ทานย่อมลุกรับสมณะหรือพรามณ์หรือแม้วันนี้พกอื่นๆย่อมสำเนียกในจัญญาอันเรียบร้อย ไม่ห้ามคนที่กําลังจะให้โภชนาหารแก่ผู้ที่ขอดุกกรมหาบาพิษผู้เป็นใหญ่ยิ่งของประชาราชคนเช่นนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงไตทิพสถานนี่ชื่อว่าผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไปดังนี้รอรใจความของพระสูตนี่ชัดเจนเนาะพูดถึงเรื่องบุคคลสีประเภทใช่ไหม คนสว่างมาสว่างไปคนมืดมามืดไปคนมืดมาสว่างไปใช่ไหมคนที่สว่างมาแล้วมืดไปคือด้วยอาศัยบุญกุศลที่เคยทําในอดีตใช่ไหมทําให้เกิดมาในตระกูลที่ดีแล้วก็ถ้ายังคงไม่ประมาททาความดีเพิ่มเติมขึ้นไปก็ประกันได้ว่าเขาก็จะขึ้นสวรรค์และสว่างมางคงสว่างต่อไปส่วนคนที่อยู่ดีมีสุขจเจริญนก้าวหน้าด้วยบุญกุศลแต่กลับประมาทใช้ชีวิต ได้ความไม่ศรัทธาเนาะไม่ทําฏงานความดีต่างๆแถมไปห้ามปรามคนทําความดีด้วยก็ก็ไปแต่โรคเปรตอสุรกายสัตว์เดฉานเนะาะอันนี้คนยากจนเขินใจตระกูลชั้นต่าต่างๆอยู่หากินได้ยากอยู่แล้วแต่ยังมีน้ําใจอย่างเงี้ยยังมีความเอ,อื้อเฟื้อแก่ผู้คนคออก็มีโอกาสได้ไปสวรรค์นะเพราะความดีที่ตัวเองทำเนาะ ในทางกับกันคือคนที่ลําบากด้วยอกุศรกรรมเนาะก็คือเกิดมายากจนค้นแค้นมีปัญหาชีวิตต่างๆแหละข้าวปลาอาหารก็หายากแต่มีน้ําจิตน้ําใจเอือ้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้คนประพฤติสุจริตกายวาจาใจอะไนไม่ใช่เป็นแค่ให้ทานอยู่ดีนะทําความดีประการต่างๆด้วยก็นะ ตายไปแล้วก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ใช่ไหมเหมือนคนที่ขึ้นจากแผ่นดินสู่บันลังจากบันลังสู่หลังมาจากหลังมาสู่คอช้างจากคอช้างสู่ประสาทเนี่ยโดยลําดับโดยลดับอันนี้ก็เป็นข้อเปรียบเทียบอันนี้ก็ก็ตรัสเล่าเรื่องราวที่องค์ได้สอนพระเจ้าปิสกษษษษษุศลให้รับทราบพี่มีอะไรเสริมไม่มีอะไรถามไหม แค่ว่าท่านพูดถึงเอ่อการประพฤติสุจริตทั้งกายวาจาใจแค่นี้อ๋อใช่ก็จะไปสู่สวรรค์ได้ใช่จะสว่างหรือมืดอ,อยู่ที่ประพฤติสุจริตหรือทุจริตกายวาจาใจใช,ใช่โอเคอ,อยู่ที่เราเลือกเลยว่าเราจะให้ชีวิตเราไปยังไงต่อเนาะ<ช>นนเหตุนั่งเดวนดูกันสักหกนาทีไหม เริ่มเ่ยตั้งเวลากัน โอเคกุศล okay. นะอีกทางโลบุญญาภาคังสภาสตานังเทมะข้าพเจ้าขอแผ่สมบุรณ์สมกุศลไปให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่านเจ้ากรรมนายเวรพูดผีปีศาจทั้งหลายททเทพบุตรเทพธิดาทุกทุกองค์ขอจงได้อานุโมทนาในส่วนบุญสกุศลที่ข้าพระเจ้าได้บำเป็นปรสันี้ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงคนจากทุกสตทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยการทุกท่านทุกคนทุกตนเถิสาธุขอมีความสุขพี่ตรงจเจริญพร